วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวกานต์กนิษฐ์ แห้วสันตติ ว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทยได้กล่าวว่า ขอยืนยันจากใจที่ต้องการสนับสนุนกฎหมายสมรสเท่าเทียมให้เป็นจริง เพื่อประชาชนของประเทศในกลุ่ม แอล จี บี ที จะได้จดทะเบียนสมรสได้ในอนาคตอันใกล้ ซึ่งตนยังรู้สึกสบายใจมากที่ได้เลือกทางที่ดีที่สุดเข้าร่วมงานทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย เพื่อสนับสนุนกฎหมายนี้และทุกนโยบายของพรรค โดยนางสาวกานต์กนิษฐ์กล่าวว่ารู้สึกสบายใจมากที่ได้เลือกมาอยู่พรรคเพื่อไทย ได้ร่วมสนับสนุนนโยบายและผลักดันกฎหมายนี้ให้เป็นจริง เพราะทุกคนไม่ว่าเพศใดก็ตามที่มีความรักสมควรได้รับสิทธิเท่าเทียมในการสมรส และยังมองว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างไม่มีข้อจำกัด ซึ่งวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางสาวกานต์กนิษฐ์ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับคู่สมรสใหม่ แอล จี บี ที ณ โรงแรม Prince Palace เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในวันวาเลนไทน์